สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลแจ็คนะครับอีซูซุรังสิตนะครับ วันนี้เอาอีซูซุนะครับ MU-X นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลย 2025 นะครับคันนี้ตัว RS ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับ สีใหม่ด้วยนะครับ เปิดตัวมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะทดลองขับนะครับกับเซลแจ็คนะครับมาได้เลยนะครับ วันที่ 18 นี้เปิดทดลองขับแล้วนะครับเรามาดูสเปคกันนะครับว่า เขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับ คือไฟเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ส่วนกันชนหน้านะครับ หน้ากระจังนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ดีไซน์ในการปรับโฉมนะครับ ตัวนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว RS นะครับ จะเป็นกล้อง 360 ด้วยนะครับ ได้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ และก็ระบบ ADAS ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้างๆนะครับ ด้านข้างว่าตัว RS นะครับเขามีอะไร ให้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หน้ากระจังแล้วนะครับ ด้านข้างซุ้มล้อนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะมีมาให้กับโรงงานเลยนะครับ สัญลักษณ์คำว่า RS นะครับเนาะแล้วก็ ล้อแม็กนะครับ ขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับ ลายใหม่ นะครับ โอเค กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ฝาครอบกระจกนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องนะครับ 360 นะครับ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับคิ้ว ประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ ให้ความสปอร์ตเลยเนาะ ส่วนชายล่างนะครับ ได้ตัวบันไดเสริมข้างนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ต ข้างนะครับ ให้มากับโรงงานด้วยนะครับ ราวหลังคาสีดำนะครับ จะสังเกตได้เลยว่า ราวหลังคาสีดำแล้วก็บนหลังคาเนี่ยก็จะ เป็นสีดำนะครับรมดำมาให้เลยนะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายแบบนี้ให้มาตั้งแต่ตัว Active เลยนะครับ ได้ไฟแบบตัวท็อปเลยนะตัว Active นะครับเนาะ แล้วก็คาดเอวนะฮะคาดเอวให้มากับโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใส่แล้วได้มาหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ สัญลักษณ์อีซูซุนะครับ ชายล่างก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตกันชนหลังนะครับ และตัว เซ็นเซอร์เปิดฝาท้ายนะครับ และเซ็นเซอร์กะระยะ ถอยหลังนะครับเนาะ กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ นี่สัญลักษณ์คำว่า RS นะครับ ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แต่คันนี้ราคา 1,659,000 บาท จะเป็นเครื่อง 3,000 4x2 นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ว่าภายในเขาเปลี่ยนอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ภายในนะครับก็ เป็น หนังนะครับ แต่ว่าเดินด้ายสีเขียวนะครับ เป็นคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ก็ข้างในก็จะ ตรงนี้เป็นระบบ พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ ปรับเสียงเพิ่มเสียงที่พวงมาลัย ตรงนี้จะเป็นตัวเปิดกล้อง 360 นะครับหาฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ ดีไซน์มาใหม่เลย สวยนะครับ สวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เกียร์นะครับ ก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ได้เป็น เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ สวยหรูเหมือนกันนะครับ เบาะนะครับ เบาะเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับเนาะ ก็ ผมไปทดลองขับมาแล้ว คือเบาะเขานุ่มมากนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ ก็ปรับพับเรียบได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ สายแคมปิ้งก็ นอนในรถได้เลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมพามาดู กล้อง 360 ดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องขึ้นนั่งบนรถได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ กล้อง 360 นะครับ ก็ กดปุ่มเปิดตรงนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับของทาง m ิ X ของเรานะครับ ก็ ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ สมมุติเราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ ก็จะมีกล้องนะครับ กล้อง ถอยหลังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะดูรอบข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสามารถเป็นฟังก์ชันกดเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ซ้ายกับขวานะครับ อันนี้หลังรถนะครับนี่ เราสามารถอันนี้ใต้ท้องรถนะครับดำๆนี้ใต้ท้องรถ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถนะครับ แล้วก็ รัศมีรอบๆข้างๆว่ามีอะไรผิดสังเกตไหมนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็แอร์อัตโนมัตินะครับให้มาเหมือนเดิมนะครับคอนโซลก็ดีไซน์มาแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ soft touch นะฮะ ก็ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ กระจกมองหลังโอเค เดี๋ยวผมพาลงไปดูไฟหน้านะครับ ไฟท้าย นะครับ สวยมากนะฮะ นี่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็สวยมากนะครับ ไฟเลี้ยวสวยมาก เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED เลยนะครับเนาะไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ ฟังก์ชันของระบบไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ไฟสูงไฟต่ำเปิดปิดให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox หาเซลแจ็คได้เลยนะ ไฟท้ายนี่หล่อมากเลยนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบเป็น LED แล้วนะ เป็นแบบ dot dot อย่างเงี้ยครับเนาะสวยครับ กลางคืนนี่รู้เลยว่าเป็น MU-X นะฮะเนาะโอเค ก็ ราคา 1,659,000 บาทนะครับคันนี้เนาะเป็นรถทดลองขับด้วยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจะจองรถกับเซลแจ็คนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 095 นะครับ 630 5778 นะครับ หรือทักมาที่ inbox ทักมาที่เพจเซลแจ็คได้เลยนะครับ วันนี้เซลแจ็คขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับคลิปถัดไป สวัสดีครับผม